ชี
ชีอู
ชีอู
ชีอูเกะ
ชีอู
เก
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 ชีอู
เก
เก
เกหรือเก
สระแอออกเสียงเป็นเอ ชิวเกะ
ชิวเก
อ่ะโอเคค่ะ ต่อค่ะ
ชิมา
อืม
โค
อืมโค คอควายมีเอกใช่ไหม
โค
อ่ะโค แล้วอะไรอีกคะ
ทาโจ
อืมท่าโจแล้วอะไรอีก
โคโด
โคโด
อืมโพโด และสุดท้าย
โฮสุ
โฮสุอ่ะ เก่งมากค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูคำแปลอันแรกอะไรคะ อ่านว่าอะไรนะ ขอความหมายด้วย
คาซู
คาซูแปลว่า
นักร้
นักร้อง
นักร้องข้อสอง
อากี
อากีแปลว่า
เด็กทารก
เด็กทารก ต่อไปค่ะ ข้อสาม
เนโมเนโม
อ่ะ
เนโม
เออเนโมนะคะ เนโมแปลว่าอะไรจ๊ะ
โมกระดานหรือเปล่า
เนโมแปลว่าสี่เหลี่ยมอืมนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ
ทารี
ทารีแปลว่า
ขา
ขาหรือ หรือสะพานก็ได้ อืมๆนะคะ ต่อไปค่ะ อืมจำไม่ได้นะคะ
โซ
โซลีแปลว่าเสียง
เออ ได้จำได้แล้วนี่โซรีต่อไปค่ะ
โมจา
โมจาอืมหมวกนะคะ ถัดไป
อาโบจีพ่อ
อืม คุณพ่อนะคะ ถัดไป
ซา
ซาจาสิงโต
อืมซาจาสิงโต ถัดไป
เซอูกุ้ง
อืม กุ้ง อะไรอีก
ชิอู
ชิ
ชิอู
คำเมื่อกี้อีกแล้ว ชิ
เก
ชิวเกะ
ชิวเก
ชีชอช้าง ชี
ชี
ชิวเกะ
ชิอูเก
โอเคค่ะ ต่อไป
ยังลบ
ยังลบ
เออยังลบถูกแล้ว ต่อไปค่ะ
ชิมา
ชิมา
กระโปรงถูกต้อง
โค
โคจมูก
จมูก อืม
ทา
ทาโจนกกระ
นกกระจอกเทศ
ถูกต้อง อะไรอีกคะ
โคโด
โพโดคือ
โคโดองุ่น
เด และ
โฮสุ
โฮสุ
คือ
ทะเลสาบ
ทะเลสาบนะคะ เดโอ้เก่งมากนะคะ เย้